สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบ นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณนะคะ ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP Live ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฝนกลับมารายงานตัวนะคะ กับแฟนๆรายการหลังจากที่ห่างหายไปนานสักสองอาทิตย์เห็นจะได้นะคะ เนื่องจากว่าฝนไม่สบายนะคะ เป็นหวัด แต่ว่าเดี๋ยววันนี้กลับมาแล้วค่ะ ยังคงสรรหาเรื่องราวคดีดังๆทั่วทุกมุมโลกมาฝากให้แฟนๆได้ติดตามรับฟังกันเช่นเคย สำหรับเหตุการณ์ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณประเทศจีน ณครั้งหนึ่งค่ะ ประเทศจีนนั้นต้องเผชิญกับสภาวะอดอยากครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์เหตุการณ์นี้รุนแรงถึงขั้นว่าผู้คนนั้นลุกขึ้นมาฆ่าแล้วก็กินเนื้อมนุษย์ด้วยกันเอง เดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นอย่างไร วันนี้ สิบ นาทีคดีดังจะค่อยๆมาไล่เลียงให้ฟังกันค่ะ ภาวะอดอยากครั้งใหญ่ในประเทศจีนนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งเก้าห้าเก้า ยาวมาจนถึง หนึ่งเก้าหกหนึ่ง หรือในช่วงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง ถึง สองพันห้าร้อยสี่ เป็นเหตุการณ์อดอยากของผู้คนครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์จากเหตุการณ์นี้นะคะ มีผู้เสียชีวิตมากกว่า ห้าสิบห้า ล้านคน แล้วก็ยังคงเป็นเหตุการณ์ที่ยังตาตรึงอยู่ในประวัติศาสตร์ของจีนมาจนถึงปัจจุบัน หากให้เทียบให้เห็นภาพจำนวนประชากร ห้าสิบห้า ล้านคนที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนั้นนะคะ ให้คุณผู้ฟังลองนึกภาพว่าประเทศไทยนั้นมีจำนวนประชากรราวๆสัก เจ็ดสิบ ล้านคน เกาหลีใต้ก็ประมาณสัก ห้าสิบเอ็ด ล้านคน และตัวเลขผู้เสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมีอยู่ประมาณ สี่สิบ ล้านคน แสดงให้เห็นว่าจำนวนผู้เสียชีวิต ห้าสิบห้า ล้านคนในครั้งนี้มากมายมหาศาล เกินกว่าครึ่งหนึ่งของประชากรไทยทั้งประเทศ และก็มากกว่าชาวเกาหลีใต้ รวมไปถึงจำนวนการเสียชีวิตจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งด้วยนะคะในภาวะอดอยากครั้งนั้นค่ะ เพื่อที่จะให้ชีวิตรอดผู้คนไม่มีทางเลือกต้องกินเนื้อมนุษย์ด้วยกันเอง พ่อแม่ต้องกินเนื้อลูกตนเอง นักเดินทางที่หลงไปยังหมู่บ้านที่ห่างไกลก็มักจะถูกฆ่าเพื่อเอาเนื้อมากิน สำหรับจุดเริ่มต้นของหายนะนี้นะคะ มันเริ่มมาจากเหมาเจ๋อตุงค่ะ เขาเป็นผู้นำและผู้ก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีน เขาต้องการที่จะเปลี่ยนให้จีนนั้นเป็นประเทศมหาอำนาจของโลก และเพื่อที่จะทำให้จีนก้าวขึ้นเป็นมหาอำนาจ จีนจำเป็นต้องเพิ่มกำลังการผลิตอาหารและปริมาณการผลิตเหล็ก หนึ่งในแผนการของเหมาเจ๋อตุงก็คือการกระตุ้นให้เกิดการพัฒนา ซึ่งมาในรูปแบบของแผนการก้าวกระโดดไกลไปข้างหน้า หากแต่แผนการนี้ค่ะจบลงด้วยหายนะและหลายคนเรียกว่าเป็นหายนะที่ราคาแพงที่สุดเนื่องจากทำให้เกิดภาวะอดอยากในจีนและทำให้เศรษฐกิจของจีนนั้นตกต่ำถึงแม้ว่าทางการจะออกมาอ้างว่าสาเหตุของการอดอยากนั้นมาจากภัยแล้งและน้ำท่วมแต่สาเหตุที่แท้จริงก็มาจากนโยบายที่ไม่ได้ผลดีนักโดยสาเหตุที่เกิดจากนโยบายที่ผิดพลาดมีหลายข้อด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการแจกจ่ายอาหารอย่างไม่มีประสิทธิภาพโกดังที่ใช้เก็บข้าวของรัฐบาลนั้นมีขนาดใหญ่ค่ะแล้วก็มีจำนวนอาหารมากพอที่จะแจกจ่ายให้คนทั่วทั้งประเทศหากแต่รัฐบาลไม่เคยจัดสรรหรือแจกจ่ายอาหารมีนักเขียนรายหนึ่งนะคะได้เขียนลงในบันทึกว่าที่ซินหยางผู้คนหิวโหยต่างนอนหิวโซอยู่ข้างหน้าโกดังเก็บข้าวหากมีการเปิดโกดังที่เหอหนานและเหอเป่ยก็จะไม่มีใครต้องตายรวมไปถึงนโยบายข้อที่สองก็คือการกำจัดนกกระจอกเหมาเจ๋อตุงเชื่อว่านกกระจอกนั้นกินเมล็ดข้าวปีละกว่า สี่จุดห้า กิโลกรัมทำให้นกกระจอกเป็นศัตรูต่อการเพาะปลูกจึงต้องเร่งกำจัดแต่การกำจัดนกกระจอกจนแทบหมดสิ้นก็มีผลเสียตามมานั่นก็คือแมลงและตั๊กแตนก็มีการแพร่พันธุ์กันอย่างมากไม่มีสิ่งที่มากำจัดแมลงเหล่านี้ก็ทำให้พืชนั้นเสียหายด้วยเช่นกันนโยบายข้อที่สามก็คือการส่งออกข้าวจำนวนมากรัฐบาลได้ทำการส่งออกข้าวเพื่อนำเงินเข้าประเทศและใช้ในการพัฒนาอุตสาหกรรมและจ่ายหนี้สหภาพโซเวียตทำให้ปริมาณข้าวในประเทศนั้นลดลงข้อที่สี่ก็คือเปลี่ยนให้ชาวนาชาวไร่นั้นมาใช้แรงงานในอุตสาหกรรมเหล็กในเวลานั้นชาวนาจำนวนมากถูกบังคับให้หยุดทำนาและมาใช้แรงงานในอุตสาหกรรมเหล็กซึ่งผลที่ได้ก็ทำให้เหล็กได้ผลิตมากขึ้นก็จริงแต่ว่ามันคุณภาพต่ำมากไม่สามารถใช้งานได้และทำให้ภาคการเกษตรขาดแคลนแรงงานในการผลิตอาหารข้อที่หกก็เห็นจะเป็นระบบเผด็จการในการจัดการอย่างไร้ประสิทธิภาพในเวลานั้นการปกครองท้องถิ่นได้รายงานจำนวนผลผลิตทางการเกษตรแก่รัฐบาลในปริมาณที่สูงเกินกว่าความเป็นจริงทำให้รัฐบาลกลางเข้าใจผิดทุกๆที่ที่เหมาเจ๋อตุงไปจะมีการเตรียมพื้นที่อย่างดีไร่นาที่แห้งผากก็จะไปนำผลผลิตและเมล็ดจากไร่อื่นมาใส่ให้ดูสมบูรณ์เป็นการสร้างภาพให้เขานั้นเข้าใจผิดและเพื่อปกปิดความจริงไม่ให้รัฐบาลกลางรู้แพทย์ก็ถูกสั่งห้ามไม่ให้เขียนสาเหตุการตายของคนที่อดอยากว่าขาดอาหารในใบมรณะและผลที่ตามมานั้นก็คือพอผู้คนหิวโหยผู้คนก็เริ่มหันมากินเนื้อคนด้วยกันเองในทีแรกเริ่มมาจากการกินเนื้อศพก่อนที่ในเวลาต่อมาคนเจ็บป่วยก็ถูกฆ่าและนำเนื้อมากินการกินเนื้อคนได้แพร่กระจายเป็นวงกว้างอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศจีนหลังจากที่สิ้นหวังไม่เหลืออะไรให้กินแล้วผู้คนก็เริ่มหันมากินกันเองครอบครัวแต่ละครอบครัวนั้นเริ่มจะไม่แจ้งตายหากมีผู้คนในครอบครัวนั้นเสียชีวิ ต และต่างเก็บศพเอาไว้ให้คนในครอบครัวเพื่อใช้ในการกิน มีแม้กระทั่งการทะเลาะเพื่อแย่งศพ แต่ความหิวโหยนั้นไปไกลกว่านั้นค่ะ พ่อแม่หลายครอบครัวฆ่าลูกตนเองเพื่อจะกินเนื้อ พี่ฆ่าน้อง น้องฆ่าพี่ การเดินทางไปยังหมู่บ้านต่างๆก็กลายเป็นสิ่งอันตราย เนื่องจากชาวบ้านที่หิวโหยก็มักจะฆ่านักเดินทางที่หลงเข้ามาเพื่อกินเป็นอาหาร ในหลายๆพื้นที่ของจีนนักการเมืองท้องถิ่นก็ไม่ได้ให้ความสนใจเรื่องปากท้องของประชาชนเท่าที่ควร และห่วงแต่เรื่องโควต้าอาหาร รัฐบาลก็ไม่รับรู้ความทุกข์ยากของประชาชน มีการปล่อยข่าวลือต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชาวนานั้นแกล้งทำเป็นหิวโหย เพื่อเป็นบ่อนทำลายการผลิตอาหาร หรือชาวนาจำนวนมากถูกฆ่าทรมาน หรือฝังทั้งเป็น โดยความผิดก็เช่นขโมยข้าว ไม่ยอมมอบผลผลิต และไม่รายงานตัวเลขผลผลิตที่แท้จริงกับรัฐบาล เหตุการณ์มันเลวร้ายจนถึงขั้นว่าแม้แต่เด็กเองก็ไม่ได้รับความละเว้นค่ะ มีเด็กชายวัยสิบสองขวบถูกนำไปถ่วงน้ำข้อหาขโมยอาหาร ส่วนอีกรายผู้เป็นพ่อถูกสั่งให้ฝังลูกตัวเองทั้งเป็น หลังจากที่ลูกนั้นไปขโมยอาหารจนกระทั่งเมื่อถึงปี หนึ่งเก้าหกเก้า หรือปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ ค่ะ รัฐบาลจึงตระหนักชัดเจนว่านโยบายก่อนหน้านั้นไม่มีผล และก็เริ่มเปลี่ยนแปลงแผน มีการนำเข้าอาหารเพื่อทำให้ความอดอยากนั้นหมดไป ในไม่ช้าจีนก็ค่อยๆเปิดรับและเรียนรู้จากโลกภายนอก ในเวลาต่อมาจีนจึงเริ่มปรับตัวสู่ตลาดเสรี และครอบครัวแต่ละที่แต่ละแห่งก็ได้รับอนุญาตให้จัดการผลิตอาหารรวมไปถึงจัดสรรอาหารของตนเองได้ สำหรับตัวเลขผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ภาวะอดอยากในครั้งนั้นในประเทศจีนก็ได้มีการถูกบันทึกว่าอยู่ระหว่าง สิบห้าถึงห้าสิบห้า ล้านคนเลยทีเดียวค่ะ นี่ก็คืออีกหนึ่งประวัติศาสตร์จีนนะคะที่นำมาฝากกันในวันนี้ครั้งหนึ่งนะคะประเทศจีนเคยอดอยากมากๆก่อนที่ปัจจุบันนั้นอยากจะบอกว่าสินค้ารวมไปถึงหลายๆอย่างค่ะก็มาจากประเทศจีนทั้งสิ้นนะคะนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่นำมาฝากกันใน สิบ นาทีคดีดังในวันนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ใน episode หน้า ฝากทุกท่านกดติดตามกด Subscribe Channel ของเราด้วยนะคะ วันนี้ฝนต้องลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ